ในสมัยก่อน ก่อนที่จะมีการติดต่อกันทางโทรศัพท์ การเขียนจดหมายหากันจึงเป็นช่องทางติดต่อหลักของใครหลายๆคนในสมัยนั้น การจะส่งจดหมายไปให้ใครในแต่ละคนนั้น เราจะใช้แสตมป์ติดบนซองจดหมาย เพื่อให้พนักงานไปรษณีย์นำจดหมายของเราส่งไปยังปลายทาง จึงทำให้แสตมป์ถือเป็นสิ่งแสดงหลักฐานเพื่อบ่งบอกว่าจดหมายฉบับนี้ได้ชำระค่าบริการไปรษณีย์เรียบร้อยแล้ว โดยในแต่ละปี การไปรษณีย์จะมีการออกแบบดวงแสตมป์ที่มีลวดลายหรือรูปภาพไม่ซ้ำกัน จึงทำให้ใครหลายคนได้สะสมดวงแสตมป์ แต่ดวงแสตมป์ที่ออกมาแต่ละครั้งนั้นมีจำนวนมาก จึงทำให้นักสะสมไม่ค่อยนิยมสะสมแสตมป์เพื่อเก็งกำไร แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีดวงแสตมป์ที่มีราคาสูง มาดูกันว่า ห้า อันดับดวงแสตมป์ที่ถูกประมูลแพงที่สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีแสตมป์ดวงไหนกันบ้าง มาชมกัน อันดับ ห้า แสตมป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ชนิดราคา สอง บาท เป็นแสตมป์ที่มีการผลิตผิดพลาด โดยไม่มีปรุรูชานกระดาษด้านบน สภาพไม่ผ่านการใช้ เริ่มประมูลในราคา ห้าพัน บาท และจบการประมูลในราคา แปดพันสองร้อย บาท อันดับ สี่ แสตมป์พระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า ชนิดราคา ยี่สิบ สตางค์ ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นแสตมป์ผลิตผิดพลาด โดยเป็นการพิมพ์เคลื่อน ทำให้ส่วนล่างของภาพแสตมป์ขาดหายไป สภาพไม่ผ่านการใช้ เริ่มประมูลในราคา ห้าพัน บาท และจบการประมูลในราคา แปดพันสองร้อย บาท อันดับ สาม แสตมป์พระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า ชุดที่ สาม ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่ ชนิดราคา สี่สิบ บาท แสตมป์ผลิตผิดพลาด พระบรมรูปเคลื่อนไปทางซ้าย สภาพไม่ผ่านการใช้ เริ่มประมูลในราคา สามพันห้าร้อย บาท และจบการประมูลในราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท อันดับ สอง แสตมป์พระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า ชุดที่ หนึ่ง ปี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชนิดราคา สอง บาท แสตมป์ผลิตผิดพลาด พระฉายาลักษณ์เคลื่อนขึ้นด้านบน สภาพผ่านการใช้ เริ่มประมูลในราคา หนึ่งหมื่น บาท และจบการประมูลในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท อันดับ หนึ่ง แสตมป์ชุดราชาภิเษกสมรส ยี่สิบห้า ปี ปี พศ ส สองพันห้าร้อยสิบแปด ชนิดราคา เจ็ดสิบห้า สตางค์ แสตมป์ผลิตผิดพลาด พิมพ์ด้วยสี เคลื่อนไปจนทำให้มีลักษณะคล้ายภาพสามมิติ สภาพไม่ผ่านการใช้ เริ่มประมูลในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และจบการประมูลในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ ห้า อันดับแสตมป์ที่ถูกประมูลในราคาสูงที่สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แสตมป์ที่มีราคาสูง จะเป็นแสตมป์ที่มีการผลิตผิดพลาด หากใครสะสมแสตมป์ไว้เยอะ ลองเอาแสตมป์มาดูบ้างนะ เผื่อจะมีแสตมป์ที่มีราคาสูงก็เป็นได้ คลิปการประมูลของสะสมในประเทศไทยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องราวของการประมูลของสะสมในประเทศไทยในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสด โทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด เฟซบุ๊กร้านปาหนันจิวเวลรี่